ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึง การ เราได้มาได้ยินได้ฟังได้มาปฏิบัติธรรมว่า เรานี่เป็นผู้ที่โชคดีขนาดไหน เพราะว่าไม่ใช่ว่าใครก็จะได้เข้ามาได้ยินได้ฟังได้มาปฏิบัติง่ายๆนะ คนเรากว่าจะได้มาได้ยินได้ฟังกว่าจะได้มารักษาศีลนี่ยากแสนยาก เพราะว่าปกติชีวิตของคนเราแล้วมันก็จะวนอยู่ข้างนอกนั่นแหละ มันจะไม่ค่อยได้เข้ามาง่ายๆ พอได้เข้ามาปฏิบัติแล้วก็กว่าจะเอาดีได้แต่ละท่านก็ ไม่ใช่ของง่าย ยากแสนยาก แต่เราก็เป็นผู้โชคดีที่ได้เข้ามา ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติ เพราะว่าการปฏิบัติถ้าแบบว่า เราปฏิบัติแบบไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรายังไม่ได้ดีพออย่างเงี้ย แล้วเราก็ ไปเป็นครูบาอาจารย์ไปเป็นเจ้าสำนักหรือว่าไปเป็น คนสั่งสอนเผยแผ่อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าจะเอาดีได้ง่ายๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์ก็ได้แสดงไว้อยู่ เพราะว่าถ้าเราเป็นนักภาวนานักปฏิบัติเราจะรู้ว่าอุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน หากเราไปข้องเกี่ยวกับสิ่งไหนไปยุ่งกับสิ่งไหนอย่างเงี้ย เรื่องราวนั้นอ่ะมันก็จะดึงเราออกไปห่างไกลกรรมฐานมากขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย จะถูกบ่วงมารเขาดึงเราออกไปเรื่อยเรื่อยด้วย ลาภสักการะก็ดีด้วยชื่อเสียงก็ดีด้วยโลกธรรมทั้งแปดก็ดี เวลาที่จะอยู่ส่วนตัวหรือเวลาที่จะมาดูจิตดูใจตัวเองมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยไปเรื่อย เพราะกว่าเราจะได้มาปฏิบัตินี้มันก็ยากแสนยากแล้วเรายังได้ดีไม่พออย่างเงี้ยถ้าสิ่งเหล่านี้มันมาข้องเกี่ยวอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าไม่ใช่ว่าจะเอาดีได้ง่าย ถ้าตราบใดเรายังเป็นเสขะอยู่อย่างเงี้ยเป็นเสขะอย่างเงี้ย แม้ขนาดระดับพระโสดาบันแล้วอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ก็บอกว่าให้เราต้องเร่งทำความเพียรให้มาก ให้มันเสร็จงานซะก่อนแล้วก็ค่อยไป ค่อยไปเผยแผ่ค่อยไปสั่งสอนค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่มีอุปสรรคมากีดขวางมาก หากไม่อย่างนั้นความดีมันยังไม่พออย่างเงี้ยมันออกไปอย่างเงี้ย เรื่องอื่นๆมันจะตามมาอีกเต็มไปหมดเลยถ้าเราเป็นนักปฏิบัติภาวนาถ้าเราได้ตั้งแต่แบบไล่มาแบบ เป็นผู้ทรงฌานได้แบบพระโสดาบันสีคานาคาอรหันต์อย่างเงี้ย กว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันจะข้ามมาอย่างเงี้ยมันยากแสนยาก มันไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆ ไม่นับคนในสมัยยุคไอแต่พุทธกาลนะถ้าคนพุทธกาลคือ บารมีอินทรีย์เขาแก่กล้าอยู่แล้วเขาได้ยินพระพุทธเจ้าแสดงเงี้ย เขาก็จะบรรลุมรรคผลง่ายแม้จะบรรลุมรรคผลง่ายเขาก็บรรลุมรรคผลตามอันดับอันดับอันดับ ไม่ได้อยู่ๆแล้วบรรลุมรรคผลปุ๊บปั๊บทีเดียวเลย นั่นแหละก็ที่บอกว่าพวกเราโชคดีก็โชคดีมากขนาดไหนแล้วก็ เรานี่เปรียบเสมือนกว่าจะได้เกิดมาในโลกใบนี้เปรียบเสมือนเต่าตาบอด อยู่ในห้วงมหาสมุทรอย่างเงี้ย ร้อยปีอย่างเงี้ยถึงจะมีคนเอาบ่วงลงไปสักครั้งหนึ่ง บ่วงเล็กๆลงไปสักครั้งหนึ่งแล้วเราจะเป็นผู้โชคดีอยู่ในมหาสมุทร โผล่ขึ้นจากน้ำมาเข้าในบ่วงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยมันไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆยากแสนยาก เพราะว่าหมู่สัตว์ที่มาเกิดเนี่ยมันเยอะเหลือเกินส่วนใหญ่ที่เราไม่มีศีลน่ะมันไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะมันจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็น เปรตอสุรกายอบายอย่างเงี้ยมากกว่า เฉพาะสัตว์เดรัจฉานอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ก็ คือบริเวณพื้นที่ของวัดอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเฉพาะพวกมดพวกแมลงอย่างเงี้ยก็มากกว่าคนทั้งโลกแล้วพวกเราไม่รู้ไม่อะไร ถ้าได้เห็นการเกิดของคนเราที่น้ำอสุจิของพ่อกับแม่ที่มารวมกันกว่าหนึ่งตัวที่จะผ่านเจาะรังไข่แม่มาได้เงี้ย เราจะต้องต่อสู้แข่งขันกันหลายสิบล้านตัวห้าหกสิบล้านตัวกว่าเราจะเป็นตัวที่แข็งแรงที่สุดที่มาได้เกิดนะ แล้วอย่างอื่นๆอย่างเงี้ยมันมันยากแสนยาก แล้วกว่าจะได้มายินคำสอนกว่าจะได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งเป็นไปได้ยากวันนี้เราได้มายินได้มาฟังแล้วเราก็ ตั้งใจเพียรตั้งใจทำกันให้มากๆ พระพุทธองค์ให้เรามาเดินอยู่ในทางมรรคมีองค์แปดอย่างเงี้ยก็ให้เรามารักษาศีล ให้รักษาศีลให้สมบูรณ์เพราะว่าการที่มารักษาศีลเนี่ยเพื่อที่จะให้เรามาอยู่ในกรอบอยู่ในเส้นทาง เพราะปกติของหมู่สัตว์ทั้งหลายเงี้ยมันมีการเบียดเบียนกันแข่งขันกันมันไม่ได้อยู่ในกรอบ มันก็จะเอารัดเอาเปรียบกัน การมารักษาศีลก็ไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เมื่อเรารักษาศีลบริสุทธิ์แล้วอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ให้เราได้มาพิจารณาดูธาตุทั้งสี่ของเราอย่างเงี้ย ก็คือให้เรามาทำอานาปานสติก่อน ก็คือเพื่อที่จะให้สติให้จิตมันอยู่กับฐานกายมากขึ้น เพราะปกติจิตเรามันไปกับอดีตไปกับอนาคตจิตมันไม่มีกำลัง มันไม่มีศีลไม่มีสมาธิ เมื่อวันนี้มันมีศีลมีสมาธิมีกำลังแล้วอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ให้เรามาพิจารณาธาตุทั้งสี่ของเราอย่างเงี้ย ก็ได้แก่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแต่ธรรมชาติมาอาศัยกันเกิดขึ้น ที่เจ้าอุปทานขันธ์ห้ามันไม่เห็นไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารมานี่นานแสนนาน เมื่อมีจิตมีสมาธิมีปัญญาได้พิจารณาว่าดินมันก็มาอาศัยกันเกิด น้ำมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ไฟก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ลมก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันมาอาศัยกันเกิดเนี่ย มันถูกพิจารณาถูกดูถูกรู้ถูกเห็นย้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ย เมื่อลมหายใจนี่มันหมดไปอย่างเงี้ย อย่างอื่นมันก็แตกสลาย แตกสลาย แตกสลาย มันจะเห็นว่าเป็นธรรมชาติแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่เที่ยง บังคับบัญชาอะไรไม่ได้ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อกำลังศีลสติสมาธิปัญญามันทรงตัวอย่างเงี้ย มันจะเห็นตามความเป็นจริง มันจะค่อยๆวาง ค่อยๆเบา ค่อยๆวาง ค่อยๆเบาลงไปเป็นขณะขณะขณะ มันเห็นตามความเป็นจริง มันจะค่อยๆถอดถอน แล้วพระพุทธองค์ให้เรามาพิจารณาขันธ์ห้าต่อก็ได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้มันก็มาอาศัยธาตุทั้งสี่เนี้ยเกิดขึ้นมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขามันไม่เห็นแจ้งตามความเป็นจริง เมื่อพิจารณาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงแล้วอย่างเงี้ย คือรูปมันก็มาอาศัยธาตุทั้งสี่เกิด เวทนามันก็มาอาศัยรูปนี้เกิด มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สัญญา สังขาร วิญญาณ เมื่อมันมาเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย จิตใจมันจะค่อยๆถูกถอดถอน มันจะค่อยๆวาง มันค่อยๆเห็นตามความเป็นจริงว่า รูปก็ไม่ใช่เรา เวทนาก็ไม่ใช่เรา สัญญาก็ไม่ใช่เรา สังขารก็ไม่ใช่เรา วิญญาณก็ไม่ใช่เรา เมื่อมันเห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆวางไปทีละขณะทีละขณะตามสติกำลังปัญญาที่เรามี เมื่อเราเดินถูกทางเงี้ย เมื่อมันวางถึงที่สุดอย่างเงี้ย ญาณอย่างรู้มันจะเกิดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราได้ถอดถอนอุปทานขันธ์ห้านี้เรียบร้อยแล้วเราได้ถอดถอนอวิชชาได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปอยู่ดินแดนที่ดีที่สุดที่มีความสุขที่สุดที่ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก เมื่อไฟราคะโทสะโมหะมันได้ดับลงเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ